เรามาดูวงจรถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกันกับสักครู่นี้ครับแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่า <coughs> วงจรนี้จะไปวิ่งไปหา ลูกสะกิด2ตัวนะครับก็คือวงจรที่1กับวงจรที่3ถ้าเกิดสังเกตให้ดีครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีหัวลูกศร2ตัวแปลว่าตัวนี้จะมี2วงจรนะครับตัวนี้ก็คือวงจร LC1 ควบคุมตัวหนึ่งนะครับแล้วก็วงจร LC3 นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนึงก็คือ4เส้นข้างบนเดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำไมถึงเป็นเลข4นะครับตัวนี้ พอมาดูนะครับลักษณะการต่อของ วงจรนะครับลักษณะของวงจรไฟฟ้านะครับ จากสมมติผมสมมติให้ว่า LC1 ครับก็ให้เป็นกำหนดมาจากสายเฟส A นะครับก็คือ L1 นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นอาจจะเป็นเฟส B เฟส C นะครับก็คือ L3 นะครับวิ่งมานะครับสมมุตินะครับตัวนี้ก็จะมีลูกสะกิด2ตัว นะครับตัวนี้ ลูกสะกิดตัวที่1นะครับก็คือจาก L1 นะครับมาลูกสะกิดควบคุมสวิตช์นะครับแล้วก็มาควบคุมหลอดไฟนะครับแล้วก็ไปครบเข้าสาย neutral ก็คือครบ1วงจรเสร็จจะมีอีกวงจรหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น neutral ร่วมกันนะครับวงจรหนึ่ง L3 นะครับ ก็มาสู่ circuit breaker นะครับแล้วก็มาสวิตช์ B นะครับแล้วก็สวิตช์ B ก็จะไปควบคุมหลอดไฟ B แล้วก็มาสาย neutral ก็คือครบวงจรนะครับตอนนี้ก็คือลักษณะการเขียนของวงจรไฟฟ้านะครับต่อมาแล้วรูปทางขวาเหมือนกับลักษณะการต่อของจริงนะครับก็คือว่าจะมีสายวิ่งมา3เส้นใช่ไหมครับ เข้าไปหาบล็อก <coughs> ของสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับตัวนี้นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย ก็จะมีลักษณะการต่อเป็นวงจรนะครับไล่มานะครับตั้งแต่ ขอเป็นเส้นบนก่อนนะครับคือสายลายนะครับลาย3นะครับวงจรที่3นะครับ ก็คือจะไล่มาหาสวิตช์นะครับแล้วก็ไปควบคุม โคม B นะครับโคมไฟ B แล้วก็กลับมาครบวงจรนะครับ ต่อมานะครับสายลาย1นะครับอันนี้ก็คือของวงจรที่1นะครับเป็นลูกสะกิดที่1เข้ามาหาสู่ตัวของสวิตช์นะครับแล้วก็มาหาโคมไฟ A แล้วก็กลับมาสู่ N ก็คือครบวงจรนะครับตรงนี้ก็คือจะมี2วงจรครับก็คือวงจรของ L1 กับวงจรของ L3 นะครับซึ่งก็นี้จะสัมพันธ์กับชื่อของลูกสะกิดที่จะไปหาตู้ load center นะครับก็คือเป็นลูกสะกิดที่1กับลูกสะกิดที่2คราวนี้เรากลับมาดูที่สัญลักษณ์กันนะครับตัวนี้ ตัวสัญลักษณ์ ตัวนี้ก็คือรูปทางซ้ายนี่จะเป็นลักษณะของ แบบดีไซน์นะครับแบบดีไซน์แล้วก็ทางขวาคือลักษณะการต่อของจริงใช่ไหมครับ ตัวนี้พอมาดูสัญลักษณ์เห็นไหมครับมีว่ามีลูกศร2ลูกศรนะครับหัวลูกศร2ตัวก็แปลว่า มี2วงจรนะครับแล้วก็มาไปไหนบ้างครับไปที่ LC1 กับ LC3 ก็แสดงว่าตัวนี้จะไปหาตู้โหลดหรือว่าตู้ load center ครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นตู้ consumer unit อะไรเนี่ย จะเป็นลูกสะกิดที่1กับ3เสร็จแล้วถ้าเกิดเราดูจากในรูปของแผนผังในเหมือนกับแผนผังห้องใช่ไหมครับจากกล่องสีเหลืองนะครับจะมีออกมา3เส้นเพราะฉะนั้น จากสัญลักษณ์ที่เป็นโคม A ไปหาลูกศรนี่จะมีขีด3ขีดก็แปลว่าเส้นนี้จะมีเส้น3เส้นที่อยู่ภายในท่อนี้นะครับ ต่อมา ลักษณะของตู้ ที่จากบล็อกสีเหลืองเนี่ยครับไปหาบล็อกสีเขียวนะครับตัวนี้ก็จะมี4เส้นนะครับตัวนี้ ก็คือจะมีลักษณะที่วิ่งไปหาตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับลากขึ้นไปตรงนี้4เส้นนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับตัวนี้ก็คือ เป็นวงจรที่มี2วงจรนะครับสวิตช์1ตัวคุมไฟ1ดวงแล้วก็มี2วงจรนะครับตัวนี้เป็นวงจรย่อย2วงจร ต่อมาครับตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า สวิตช์2ทางนะครับสวิตช์2ทางนี้ส่วนใหญ่ถ้าเราพบเห็นกันบ่อยๆนะครับก็จะมีตรงที่บันไดนะครับกดที่ชั้น1นะครับชั้นล่าง นะครับกดที่ชั้นล่างแล้วไปปิดอีกทีหนึ่งชั้นบนครับแทนที่เราจะต้องลงมาปิดไฟข้างล่างใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะมีสวิตช์เขาเรียกว่าสวิตช์2ทางนะครับเปิดที่หนึ่งปิดอีกที่หนึ่งได้นะครับตัวนี้ หรือว่าบางทีถ้าเกิดเป็นห้องพักนะครับอาจจะเปิดไฟที่ประตูนะครับอาจจะเป็นห้องพักโรงแรมหรือว่าห้องพักที่ตามพวกอพาร์ตเมนต์หรืออะไรเนี่ยอาจจะมีสวิตช์ตัวหนึ่งที่ประตูแล้วก็อีกสวิตช์หนึ่งอยู่ที่ในห้องนอนอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้แล้วคือตัวนี้จะมีสัญลักษณ์โดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นเขาจะใส่เป็นตัว S แล้วก็ห้อยเลข2นะแปลว่าสวิตช์นี้เป็นสวิตช์2ทาง นะครับ <coughs> จากตัวอย่างในนี้นะครับในรูปนี้จะเป็น ห้องห้องหนึ่งนะครับและมีสวิตช์2ทาง2ตัวนะครับคือที่ประตูกับที่มุมห้องอีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็วงจรนี้จะไปหาวงจรที่1นะครับหรือว่าถ้าเกิดควบคุมโดยลูกสะกิดตัวที่1นะครับแล้วจะมีเส้น3เส้นที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับตัวนี้โดย2ตัวนี้จะควบคุมหลอดไฟ A นะครับ ลักษณะวงจรครับของสวิตช์เนี่ยเหมือนกับจะมีหน้า contact นะครับ2อันนะครับก็คือว่าตัวหนึ่งเปิดกับอีกตัวหนึ่งปิดเป็นทางแยกขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะ เสร็จแล้วเนี่ยลักษณะวงจรนี้ก็คือไล่มาจาก สายลายนะครับมาสู่ circuit breaker นะครับแล้วก็มาหาสวิตช์นะครับ2ทางตัวที่1แล้วก็สวิตช์2ทางตัวที่2แล้วก็มาหาโคมไฟแล้วก็ไปจบที่สาย neutral นะครับพอลักษณะการต่อครับในบล็อกของจริงนะครับตรงนี้ ก็จะเริ่มไล่ตั้งแต่สายลายนะครับไปหาสวิตช์นะครับ สวิตช์เสร็จปุ๊บก็ไล่มาจากตามรูปนะครับไปหาสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับมาสู่หลอดไฟนะครับแล้วก็กลับไปสู่ neutral ก็คือเป็นลักษณะการครบวงจรก็คือถ้าเราเปิดสวิตช์ จะต้องมีทำ มันจะมีสวิตช์ กล่องสีเขียวข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันควรจะเป็นการเปิดปิดที่สัมพันธ์กันนะครับถึงจะเปิดปิดกันได้นะครับตัวนี้ <coughs> ต่อมานะครับเรามาดูพอ กลับมาสู่แบบดีไซน์นะครับพอมาดูแบบดีไซน์จากกล่องสีเขียวด้านบนนะครับมาหากล่องสีเหลืองด้านล่างก็จะมีเส้น3เส้นที่เชื่อมต่อกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสัญลักษณ์ในแบบนะครับจากโคมไฟ A ไปสู่ S2A นะครับ ก็จะมีขีดมาแล้วก็จะมีขีด3ขีดก็แปลว่า ท่อเส้นนี้เนี่ยจะมีสายไฟอยู่3เส้นนะครับในทำนองเดียวกันนะครับจากโคม A นะครับไปหาสวิตช์ 2A ที่อยู่ด้านล่างขวานะครับมุมทางขวานะครับเมื่อเทียบกับสัญลักษณ์ในแบบแผนผังนะครับก็จากกล่องสีเหลืองนะครับสี่เหลี่ยมสีเหลืองไปสู่สี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับวิ่งมาก็จะมี3เส้นนะครับพอมาสู่ในแบบดีไซน์ก็จะมี3เส้นเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้และตัวนี้ก็ควบคุมโดยลูก circuit ตัวที่1นะครับก็คือจะ ไปวงจรนี้จะควบคุม โดยอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยตัวที่ LC1 นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์อีกตัวหนึ่งที่ นำมาใช้งานนะครับตัวนี้